สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดนะคะ ของชาวธาตุลม ราศีธาตุลมก็คือราศีตุลนะคะ ราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ แน่นอนละค่ะดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะแล้วก็เป็นดวงคนโสดมันเป็นสถิติ บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย บางคนบอกว่าไพ่อ่านสลับกันคืออะไรนะคะ คือไพ่อ่านสลับกันหมายถึงคนที่คุณคบคุณดีลอยู่ ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้แปลว่าเขานะคะ ตรงนี้ที่พฤติกรรมที่ความคิดแบบนี้กับเรานะคะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ธาตุลมนะคะไพ่ขึ้นมาเนาะอันนี้ออกมาคู่กันก่อน ไพ่ engagement ไพ่ wedding <laughs> มีใครจะหมั้นหมาย มีใครจะแต่งงานไหมคะสิ้นปีนี้ <laughs> แล้วก็ New Love ความรักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ แล้วบางคนจะเป็นคนเดิมกลับมาในเวอร์ชันใหม่ก็ได้ค่ะ Recon แล้วก็ Soulmate ไพ่ขึ้นมา แต่ดูไพ่มันขึ้นมานะคะ เหมือน สี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้านี่คือความมั่นคงนะคะ ใครๆก็รู้ แต่ที่จริงความหมายเขาลึกซึ้งนะ เห็นไหมคะซุ้มนี่เขาเรียกว่าซุ้มแต่งงาน แล้วยังไงจะ10ถ้วยอีก นะคะ ไหนจะ2ถ้วยอีกขึ้นมา ตรงนี้ โอ้ถ้าท่านใดจะหมั้นหมายแต่งงานหมอมินก็ยินดีด้วยนะคะ ตรงนี้นะเอามาดูกัน มาดูใบแรกก่อนนะธาตุลมนะคะ อันนี้หมอมินอ่านตามไพ่นะ6ถ้วย6ถ้วยเป็นสิ่งเก่าๆ อาจจะเป็นคนในอดีตภพชาติ หรือคนที่อดีตที่ผ่านมาก็ได้ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีปัญหากับใครมาก่อนก็ได้นะคะ บางคนคำว่าคนเก่าหมอขอพูดนิดนึงอาจจะไม่ใช่เราเคยเป็นแฟนเราเคยแต่งงานแล้วจบกันไปเลิกกันไปเป็นคนเก่าเสมอไป อันนี้มันใช่อยู่แล้ว แต่คนเก่านี้มันหมายถึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เช่น puppy love เก่านะสมัยไหนก็ไม่รู้ หรือคนคุ้นหน้าคุ้นตาในวงสังคมที่คุณเกี่ยวพันเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงานที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคาดหน้าคาดตาหรือ นะนานๆเจอกันทีแต่เราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มมีความรู้สึกดีแล้วนะคะ ตรงนี้6ถ้วยนะ Temperance นะคนที่คุณจะเจอเป็นยังไงบ้างอีกหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมานะคะ Temperance คนคนนี้จะมีอะไรที่แตกต่างกับเรา แต่ไม่ได้แปลว่าแตกแยกนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็คือความผูกพันความมีเยื่อใยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บางคนอาจจะเป็นหน้าตาทางสังคมไหมที่แตกต่าง เช่น คุณมีหน้าที่การงานโตเป็นเจ้านายเขา เขาเป็นลูกน้องเราหรือเรา ครอบครัวที่มั่นคงนะคะ ครอบครัวที่ ในสังคมที่นะคะร่ำรวย หรือมีหน้าที่อะไรที่มั่นคงก็ได้ หรือโดดเด่นกว่า หรือเขาเป็นก็ได้นะคะนั่นแหละคำว่าสลับกันมาเป็นแบบนี้ล่ะ นะหรือบางคนอาจจะอายุที่แตกต่าง หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ Temperance ไพ่พระขึ้นมานะคะ ความรู้สึกนี้หมอมินว่าช่วงนี้เนาะธาตุลมอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระบ่อย ใจนิ่งลงนะคะหมอว่าคุณก็ไม่ได้คิดเรื่องความรักเท่าไหร่หรอก แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเกื้อหนุนให้ได้พบเจอหรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพาได้ด้วยนะคะ คิงเหรียญกับควีนเหรียญไพ่ตีคู่ออกมาเลย คุณจะรู้สึกถูก ถ้าไพ่ตีคู่ออกมาหมอไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะคะ หรือไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่เนื้อคู่ก็คือ มันต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายออกมานะคะ ตรงนี้หมอแค่จะบอกว่าคุณรู้จักเขาคุณจะรู้สึกเอ้ยทำไมมันคลิกกันจัง รู้สึกชอบ รู้สึกพิเศษ รู้สึกว่าเอ้ย The Sun นะคะ The Sun เห็นไหมม้าสีขาวเด็กน้อยความหมายครูบาอาจารย์ที่เขียนไพ่ที่จริงความหมายลึกซึ้งนะคะที่ท่านอยากจะบอกอีกด้วยก็คือนะคะคนคนนี้มาพร้อมกับความรักที่บริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ เจอปุ๊บพวกเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเรามีอะไรที่คล้ายกันมีความชอบความรู้สึกดีให้แก่กันและกันนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็10ถ้วยหมอมินว่าเขาคนนี้อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหมั้นหมายมาแล้วนะคะอาจจะเป็นคบกับคุณแล้วเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัว ความรักที่เติมเต็มและอบอุ่น หรือหมอมินว่าไพ่ The Sun เนี่ยเขาชื่นชมคุณก็ได้นะคะ ชื่นชมชื่นชอบจุดเริ่มต้นคุณอาจจะเป็นคนเก่งมีความสามารถเป็นคนที่ดูดีนะคะ ตรงนี้แต่คุณไม่ได้คิดไปเองฝั่งเดียวแน่นอนนะคะสองถ้วยเป็นช่วงเวลาและห้วงเวลาที่เราอยากมีความรู้สึกให้แก่กันและกัน เป็นความรู้สึก balance และอบอุ่นนะคะ The Star นะคะ หมอบอกเลยว่าดวงดาวมันไม่ได้นะคะฝันลมๆแล้งๆดวงดาวนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าพวกคุณจะเป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรแก่กันและกันในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ออกมาในโทนที่ดีมากๆนะหมอมินขอดูที่ผ่านมานิดนึง บางคนอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินกับพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ธนูลัคนาธนูเนาะกุมลัคนากุมห้าไม้เท้า The Empress King ถือถ้วยนะสเต็งสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะสี่ไม้เท้านะคะหกดาบ King ถือดาบนะ King ถือดาบมีธาตุลมนะ10ดาบนะคะวิวนะคะห้าถ้วยธาตุลมอาจจะยังดิ่งยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆอยู่หรือเปล่าคะตรงนี้นะห้าถ้วยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่จริงห้าถ้วยท่านบอกว่าถ้วยที่มันล้มคือความรู้สึกพังนะคะแล้วก็แฝงไปด้วยเรายังคงคิดถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะท่านบอกให้มองความรักนะถ้วยก็คือความรักอารมณ์คือมองอนาคตไปข้างหน้า ถ้าคุณรอใครเป็นปีแล้ว2ปีแล้วเราควรจะ move นะคะตรงนี้ นะคะ10ดาบที่ผ่านมาความรู้สึกมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยมากเลยเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ บางคนเป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ พูดตรงเกินไป พูดแรงกันเกินไป หรือเขาเอาแต่ใจทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย คุณต้องมูฟออกมานะคะ บางคนไม่ได้มีมือที่3แต่บางท่านเนี่ย คุณอาจจะคาดหวังที่จะแต่งงานกันด้วยซ้ำอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวด้วยซ้ำแต่ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยอะไรหลายอย่างนะคะ เขาอาจจะมีคนมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ หรือเขามีเสน่ห์มีตัวเลือกทางเลือกทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ เราเสียใจและเจ็บปวดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรัง บางคนมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาทำให้เราวุ่นวายได้ด้วยนะคะ ตรงนี้อะถ้าคู่แล้วมันไม่แคล้วกันนะคะไพ่วิวขึ้นมา หมอมินว่าคุณ คงพยายามหลายรอบแล้วล่ะ มาดูปัจจุบันอ่านเพิ่มเติมนะคะ คนที่คุณจะคบโสดนะวันนี้คุณจะเจอเป็นเช่นไรลักษณะ เขาเป็นยังไงนะคะ9ถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้า The Magician Knight ถือถ้วยนะคะ1เหรียญ King ถือไม้เท้า The World Hierophant นะคะ10ถ้วย เด็กถือดาบ Strength นะคะ อุ้ย2ถ้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ The Sun นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ4ไม้เท้าอุ้ยทำไมเหมือนของคุณเลยมาดูกันนะคะ ความรักหนึ่งนะคะ คุณจะเจอนะคะหนึ่งนะ คนคนนี้หมอมีนว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจ เขาค่อนข้างเป็นคนที่อยู่ในวงเพื่อนๆนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมนั้น บุคลิกดี โปรไฟล์ดีนะคะ เกิดจากความชื่นชมก่อนก็ได้นะคะ ชื่นชมในสิ่งที่ นะคะ ในสิ่งที่เราเป็นก็ได้อันดับแรก หมอไม่รู้ว่ามีใครส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะ แอบชอบแอบชื่นชมเราอยู่ก็ได้ในสายงาน หรือน้องๆนักศึกษาก็อยู่ในที่เรียนนะคะ ในที่ทำงานหรืออยู่ในโปรไฟล์ นะคะ ส่องอยู่ คนที่คุณเจอหนึ่งนะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วย เขาอยากเรียนรู้นะคะคุณ นะ Magician เนี่ย นะคะศาสตร์ทางเป็นหมอดูครูบาอาจารย์นักโหราศาสตร์ได้ด้วยนะคะ หรือคนคนนี้นักแปลภาษาเนาะ The Magician เป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารได้ด้วยนะคะ งานอาชีพนี้ได้ด้วยนะ หนึ่งเหรียญนะคะไพ่ตัวนี้ซุ้มการแต่งงานขึ้นมาอีกแล้ว ความรักคุณคนนี้เป็นคนที่มั่นคงทางฐานะการเงินการทองหมอมินว่าเขาอยากมีของขวัญของฝากคบกับคุณเขาว่าหมอว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขา นะคะหมอไม่พูดไม่ได้นะมีคนเดิมๆด้วยอยากมาง้อคุณ คนที่ไม่เข้าใจกันจะกลับมาแล้วมั่นคงกว่าเดิมนะคะที่ผ่านมา หรือคุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกันเป็นแฟนแล้วสถานะแล้วพูดเรื่องอนาคตแล้วกลับมาคราวนี้หมอมินว่าเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะจุด บางครั้งมันเป็นจุดจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่บางคนตกตะกอนความคิดนะคะ เมื่อไม่มีกันและกันมันช่างโดดเดี่ยวและเหงาหมอมินว่าพวกคุณยังคิดถึงกันอยู่นะคะตรงนี้มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจสำหรับบางท่านแต่สำหรับบางท่านคือการจบคือคนใหม่จริงๆเลยค่ะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์คนคนนี้พร้อมที่จะพัฒนากับคุณพร้อมที่จะเรียนรู้เป็นความรักที่มีเมตตาเป็นความรักที่เข้าใจและอบอุ่น นะคะมาดูกันเขาคิดยังไงกับคุณต่อนะคะ ใบแรกเลย10ถ้วยนะคะไพ่ไฮโรแฟนต์ สเตรงสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะไพ่ออกมา3ครั้งแล้วมองว่ามีคน อาจจะเป็น คน puppy love เก่าเพื่อนเก่าคนเคยมีปัญหามีประเด็นเป็นคนเดิมๆของคุณ นะคะหมอมินว่า โดยเฉพาะคุณเคยอบอุ่นและเติมเต็มให้เขาพูดเรื่องอนาคตหรือเคยเป็นแฟนกันแต่งงานกันเป็นแฟนคบกัน นะคะมาก่อนมีคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเขาคิดว่าคุณดีที่สุดเป็นพ่อพาแม่พาของเขาและอายุน้อยด้วยนะคะ เนี่ยคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดเขาวางแผนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์มีคนเครียดคิดเยอะคิดมากคิดถึงคุณมาก นะคะ อันนี้ออกมาก่อนนะ คะ หนึ่งถ้วยคุณนี่เราได้หัวใจเขา แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดเขาบอกคือคุณคือพรหมลิขิตนะคะ คุณคือโชคชะตาที่ได้มาเจอคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะยกหัวใจนี้ให้คุณเขาพร้อมที่จะเป็นแฟนเป็นครอบครัว อบอุ่น มองภาพใครไม่มีนะคะมีแต่ภาพคุณตรงนี้ นะ การได้เจอคุณเนี่ยเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มาว่าเขาอาจจะมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะเป็นภาวะที่ไกลกันไหมได้ด้วยนะคะความห่างไกลหรืออายุก็ได้มันที่แตกต่างแค่กังวลนะคะมันเป็นใบเดียวที่คิดมากแต่ว่าเขาชัดเจนนะคุณนะคะจัติกเนี่ยอาจจะเป็นทนายผู้พิพากษาข้าราชการ นะคะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายได้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ความรักนี้มีคนที่อยากให้และได้รับพอๆคุณอยากได้ balance อยากไปพบผู้หลักผู้ใหญ่พบเจอครอบครัวคืออยากสร้างอนาคตกับคุณ แต่ถ้าเป็นคนเดิมหมอมินว่าเขาตัดสินใจแล้วอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะเลือกคุณแล้วเนี่ย ในไพ่อะนะคะ มาดู action กันบ้างความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ธาตุลมนะคะ โอ้ยใบแรกเลย <laughs> นะคะธาตุลม หมอมินว่าคุณยังอาจจะยังเคยผิดหวังเราเสียใจเราเจ็บนะคะหรือเรายังมีความหลังครั้งอดีตที่เราลืมไม่ได้หรือเปล่าหรือนึกถึงเรื่องราวเดิมๆก็ได้ ถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกนะคะมันล้มไปแล้วถ้าเรารอใครนานแล้วไม่มาก็คือ มองความรักข้างในคือการมองไปข้างหน้านะคะตรงนี้ นะเราอาจจะได้เจอรักแท้ของเราก็ได้นะคะหรือถ้าไม่คุณบอกว่าเราไม่ได้คิดนะหมอแสดงว่ามีคนคิดถึงคุณเสียดายเสียใจอยากกลับมารู้สึกผิดอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละคือไพ่อ่านสลับกันนะคะ ที่ครูบาอาจารย์แต่ละคนเขาพูดก่อนทำคลิปอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ควีนเหรียญเนาะ คุณไม่ได้วิ่งตามหาความรักหรอกคุณก็อยู่ในมุมของคุณนั่นแหละค่ะสวยด้วยมีเสน่ห์ นะคะแต่ คุณจะเจอใครสักคนนะคะที่เข้าใจ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นต่างชาติก็ได้นะ10เหรียญ นะคะ ก็ได้เงินก้อนใหญ่เลยนะคะช่วงนี้ คิงถือไม้เท้า1เหรียญ8เหรียญโอ้มีแต่เรื่องเงินเลยทีเนี้ย <laughs> พอมาดูจริงๆธาตุลมนะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษแต่ถ้าความรักคุณอยากได้ความรักที่ทำไม่ใช่พูดการกระทำเห็นไหมคะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย นะคะ ซื่อสัตย์จริงใจศีลเสมอกันเริ่มต้นนะคะ มีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆความรักที่เท่าเทียมความรักที่ balance นะคะมาแล้วนะคะ ช่วงนี้งานเยอะเนาะธาตุลมนะคะ มีคนเดิมๆวนกลับมาด้วยนะคะธาตุลมอันนี้หมอก็ต้องอ่านไปตามไพ่ของหมอเนาะ นะคะ ส่วนคุณย่อมรู้ดีกว่าหมอดูครูบาอาจารย์แต่ละท่านถูกไหมคะการที่คุณคบกับใครมาบางคนอาจจะ3เดือนละ6เดือนปีหนึ่งมันเป็น step นะคะถูกไหม step คืออ๋อ3เดือนเป็นแบบนี้มันก็เริ่มเห็นผลแล้ว6เดือนมันก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดถูกไหมคะ พอปีหนึ่งมันก็เริ่มรู้จักพ่อแม่รู้จักตัวตนเขาไม่ใช่คบเป็นปีๆแล้วเขาลึกลับซับซ้อนเหมือนนินจามากแล้วผุบผุบโผล่โผล่อย่างเงี้ย โอ้ยนาต่อให้คบ3ปีมันก็เสียเวลาถูกไหมคะตรงนี้แต่ไม่ได้แปลว่า3เดือนใครจะมาทุ่มให้เราขนาดนั้นถูกไหมนะคะ ตรงนี้มันก็ดูไปสักระยะแต่ความสัมพันธ์นี้หมอมินบอกเลยว่าคุณจะเลือก เป็นพิเศษที่เข้ามา คุณอยากได้รับความรักที่แฟร์ให้ได้รับพอๆกันแต่ถ้าเป็นคนเดิมเขาต้องทำให้คุณเห็นนะคะ หรือถ้าเรามีปัญหาเรื่องอื่น ไม่ใช่เรื่องของเราเราจะปรับตัวเราจะเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมันขึ้นมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะกลับมาคืนดีกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ไพ่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ แต่ถ้าโสดจริงๆนะคะ คุณบอกเราไม่เอาคนเก่าแล้วหมอมันเหนื่อยมันเจ็บใช่แล้วล่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้และได้รับพอๆคุณเป็นความรักที่เข้มแข็งและมั่นคง เขาให้เกียรติคุณด้วยนะคะ ให้ค่าเราให้เกียรติเราเข้ามาอบอุ่นและเติมเต็ม อาจจะเป็นคนใกล้ตัวบางท่าน บางคนเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือบางคนเป็นคนต่างชาตินะมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นความรักที่ทำ8เหรียญเนี่ยมันช้าก็จริงนะคะ โฟกัสเรื่องเงินจริงแต่ถ้าความรักเข้าหมายถึงเห็นไหมคะตอกเหรียญอย่างพิถีพิถันแปลว่าความรักใส่ใจกันในทุกวันให้มันพอดีเนี่ยเขาพร้อมที่จะยกหัวใจให้คุณเลยค่ะ โอ้นะคะไพ่ของคุณออกมาในโทนที่แบบ ดวงมีเสน่ห์นะคะเนี่ยเขาจะชัดเจนนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาคนเก่าก็อยากมาปรับตัวแก้ไขบางอย่างกับคุณ แต่สิ่งที่หมอเห็นไพ่ออกมานะคะ หลายครั้งและธาตุลมมีเกณฑ์ได้หมั้นหมายแต่งงานหรือคบกันแล้วพูดเรื่องอนาคตเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์มองอนาคตแบบนั้นนะคะขอไพ่แนะนำสุดท้ายให้ชาวธาตุลมดีกว่านะคะคนโสด โอ้สองถ้วย นะคะคุณพบความรักที่เราพร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกันความรักที่อบอุ่นไออุ่นของความรักเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ นะคะ The World เป็นความรักที่เข้าใจเป็นความรักที่ไม่ได้มีเงื่อนไข นะคะ เข้าใจเลยเนี่ยโอ้ไพ่ตีคู่ออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ Star 6ไม้เท้าเป็นไพ่ Victory ความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปในการคบกันบันไดขั้น1 2 3นะคะมันก็ต้องถึงจุดมุ่งหมายเพราะไพ่6ไม้เท้าคือ Victory ความสำเร็จคือการคุยกันทุกวัน นะคะความใส่ใจมาดูคู่นะคะคุณจะได้พบเจอคู่กัลยาณมิตรคนที่เข้าใจคนที่จักรวาลดึงคุณทั้งคู่ได้มาเจอกันแต่ถ้าใครไม่ใช่เนี่ย นะคะแน่นอนละค่ะ มันจะต้องจบไปเขาจะเหวี่ยงไปจากชีวิตเราแน่นอน นะคะแล้วหมอขอพูดอีกนิดนึงนะคะบางคน ที่ห่างออกไปหรือมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนเดิมๆที่จะกลับเข้ามาเขาจะเข้าใจอะไรได้หลายอย่างเราเรียนรู้ที่ไม่มีกันและกันหมอขอพูดเลยว่าถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมากระจุกรวมตัวกันมากๆคู่แล้วไม่แคล้วกันสำหรับบางท่านนะคะ แต่ถ้าโสดพบรักคนที่เข้าใจมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานพูดเรื่องอนาคตด้วยกันเดินทางมาพบกันหวานหนักกว่าเดิมนะคะ สุดท้ายระวังมดขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินช่วงนี้คิวหมอนะคะคิวหมอไม่ได้ยาวมากนะคะ นะคะถ้าท่านใดนะคะที่เรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้ดูดวงให้กันนะคะ โอนจองช่วงนี้จะได้คิวพรุ่งนี้หรือมะรืนแต่ถ้าท่านใดที่มาถามวันนี้ว่างไหมคะหมอเนี่ยหมอพูดเลยนะคะมันไม่ว่าง นะคะ เพราะว่ามันคงเต็มตั้งแต่เมื่อวาน หรือหมออาจจะแบ่งเวลาทั้งดูดวงทั้งทำคลิปแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ไปไร่สวนเลือกนาสวนเกษตรค่ะ อยู่ใกล้ป่าใกล้เขาอย่างนั้นนะคะ กลับมาก็เย็นละ กลับมาก็ทุ่ม2ทุ่มหมอคงไม่ได้ดู คุณต้องโอนจองไว้นะคะ ถึงจะได้ดูเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่นะ สวัสดีค่ะ